สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัว two way slab นะครับ ซึ่งก็ จะเป็นพื้น 2 ทางนะครับ ก็จะ มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นจาก one way slab นะครับ เรามาดูกันซิว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็ มาคลิกที่ตัวไอคอน two way slab ตัวนี้ นะครับ two way slab เนี่ยเราก็จะเป็นพื้น 2 ทางนะครับ เพราะนั้นพื้น 2 ทางเนี่ยก็ ในส่วนที่เป็น toolbar นี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีให้เราใส่ชื่อ ใส่โหลแล้วก็มีโหลดมีเซฟนะครับ ก็จะกลับไปที่เมนหน้าจอหลักได้นะครับ แล้วก็จะมี report อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของกำลังวัสดุตัวนี้ก็จะ ไปกรอกที่ตัวพารามิเตอร์นะครับ มาน้ำหนักบรรทุกก็จะมีน้ำหนักบรรทุกที่เป็น Live Load นะแล้วก็น้ำหนักบรรทุกเพิ่มนะครับ ซึ่งน้ำหนักบรรทุกของตัวเองเนี่ยก็จะคิด จากความหนาของพื้นนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของขนาดของพื้นนะครับ ก็จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะครับ โดยด้านสั้นเนี่ยก็ จะต้องน้อยกว่าด้านยาว <laughs> นะครับ เอ๊ะอันนี้ผม ป้องกันไว้หรือเปล่า เดี๋ยวลองทำดูกัน <laughs> ไม่แน่ใจตัวเองนะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ด้านยาวเนี่ยก็จะต้องยาวไม่เกิน 2 เท่าของด้านสั้นนะครับ แล้วก็ความหนาของพื้นเนี่ยเราก็จะจำกัดอยู่ที่เส้นรอบรูปหาร180นะ ต่อมาที่เราจะมีลูกเล่นก็คือขอบ ที่ต่อเนื่องนะครับ ขอบนี้ผมก็จะแบ่งเป็นขอบซ้ายขอบขวานะครับ ซ้ายขวานี่ก็คือทางด้านยาวนะครับ แล้วก็บนล่างนี่ก็คือความต่อเนื่องทางด้านสั้นนะครับ เพื่อสะดวกต่อการอ้างอิงก็เลยใช้รูปแปลนเนี่ยเป็นหลัก นะครับ พอเราติ๊กเนี่ยรูปมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เรามาลองเล่นกันดูหน่อยนะครับ เช่นผมบอกว่าขอบซ้ายต่อเนื่องนะครับ รูปก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ ขอบบนไม่ต่อเนื่อง ขอบขวาไม่ต่อเนื่องนะครับ หรือขอบล่างกับขอบบน นี่ลองเริ่มคลิกดูนะครับ ถ้าต่อเนื่องทั้งหมดทุกด้าน รายการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น ตำแหน่งที่อ้างอิงมันจะเยอะขึ้นนะครับ มันก็เลยมีความซับซ้อนขึ้น ทีนี้อย่างสมมุติผมลองแกล้งดูนะ นี่ผมก็เพิ่งนึกออกเหมือนกัน แกล้งเงินด้านสั้นเยอะ เยอะกว่าด้านยาว จะเป็นยังไง เอ๊ะได้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ไปแก้ไขให้นะครับแต่ถ้าหากว่ามัน2เท่าเนี่ยนะครับ มันก็จะเตือนขึ้นมาว่า ด้านยาวนะมันเกิน2เท่านะครับเขาก็จะปรับให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง <laughs> ต่อมาก็จะมีพื้นภายในกับภายนอกอันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ ต่อมาในส่วนของเหล็กเสริมเนี่ยจะมีตำแหน่งเยอะมากเลย นะครับเพราะว่าเราจะแบ่งเป็นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวก็คือมันจะเป็น double จาก one way slab นะครับก็เลยมีปริมาณเหล็กเสริมทางด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะครับ จะแบ่งเป็นบนซ้ายล่างกลางแล้วก็บนขวานะครับอันนี้เราอ้างอิงตามรูปที่เดี๋ยวเราจะไปเขียนเป็นรูปด้านข้างของพื้นด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะครับ ที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่ม Compute หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยน เลือกวิธีการออกแบบได้นะ วิธีการออกแบบ นะครับก็จะมีพรบวสทได้นะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนได้ นะ เสร็จแล้วเราก็ มาดู report กันนะครับ คลิก report เนี่ยเราก็จะมี option comma เส้นเป็นเส้นไว้เช่นเดิมแต่ทีนี้ รายการคำนวณมันเยอะเกินละมันก็เลยกลายเป็น2หน้านะครับก็จะมีหน้า1แล้วก็หน้า2หน้า1ก็จะเป็นรายการคำนวณล้วนๆเลยนะครับ <laughs> ประหยัดพลังงานนะครับก็อาจจะงงหน่อยแต่ผมพยายามอ้างอิงแล้วว่า มีเป็น เหล็กทางด้านสั้นนะครับ แล้วก็เหล็กทางด้านยาวก็ใช้ตัวสัญลักษณ์ S แล้วก็ L นะครับ แล้วก็ ถ้าซ้ายนี่ก็ L แล้วก็ ตัวที่2นะครับแล้ว ถ้าตรงกลางก็ M แล้วทางขวาก็ R อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยแบบออกมานะ แล้วก็มีหน้าที่2นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรายละเอียดนะ เราสามารถที่จะคลิกเป็นคอมาเส้นเป็นเส้นได้ อาจจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมไปเช็คที่ preference สักหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็ advanced ถ้าเกิดมันเป็น letter บ่อยๆเนี่ยเราอาจจะหาวิธีแก้ไขมันว่าเอ๊ะทำยังไงให้ setting มันแก้ตรงนี้สักทีไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้เราต้องมาแก้ทุกครั้งอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปพยายามหาวิธีมาว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะครับเรามาลองทำกันดูนะครับ ก็เท่าที่ผมเนี่ยก็คือเราไปที่ Control เดี๋ยวปิดโปรแกรมก่อนแล้วกันนะครับ เรามาที่ Control Panel ก่อนนะครับ ก็อาจจะคลิกที่ปุ่ม Start ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ มาหาใน Windows System ลงมายาวหน่อยนะ หรือพิมพ์จริงๆ พิมพ์ใน Search ว่า Control Panel ก็ได้นะครับ มาที่ Windows System ตัวนี้ แล้วเราก็จะเจอ Control Panel Control Panel ก่อนนะ เอาใหม่นะฮะ ปั๊บ ลงมา Windows System แล้วก็ Control Panel นะครับ Control Panel เสร็จเนี่ย เราก็มาหาตัว View by Small Icon แล้วกันนะครับ จะได้เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะ อยู่ที่ตัวนี้ฮะ Device and Printer Device and Printer คลิก แล้วก็ของเราก็จะเป็น printer ตัวหนึ่งก็คือ PDF Creator ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา นะครับ แล้วก็ Printer Property หรือ Property ก็ได้นะครับ คือเรามาเซตที่ตัวตรงนี้มัน เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี้ น่าจะ Printer Property <laughs> ตัว PDF Creator แล้วก็ Printer Property นะครับ Printer Property นะ คลิกขวาแล้วก็ Printer Property นะ ลงมาลึกเลยนะ แล้วก็จะเจออย่างนี้ <coughs> ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น letter อยู่นะฮะ ตรงนี้มันเป็น letter อยู่ เหมือนมันเซตเอาไว้อยู่นะครับ ก็มาที่ preference ลองดูซิได้มันก็จะเป็นหน้าที่ทุกครั้งเราเซตนะครับ preference advanced แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น A4 A4 ปั๊บ อันนี้สำหรับของบางท่านนะครับเป็นอย่างนี้ แล้วก็ apply แล้วก็โอเค เอ๊ะยังไม่ยอมเปลี่ยนอยู่ดี งั้นเราต้อง advanced แล้วก็ เดี๋ยวนะ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน printing default <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> advanced อีกทีสิ เป็น let แล้วก็เลือก A4 แล้วก็โอเคนะแล้วก็ apply โอเค ในกลับมาที่ general สิ <laughs> ยังเป็นอยู่ <laughs> กลุ้มใจเหมือนกันนะ นะครับลองดูอาจจะแก้ไขได้นะครับลองดู โอเคนะครับ แล้วก็โอเคออกมานะครับ ก็อาจจะได้ <laughs> อาจจะไม่ได้ อันนี้ผมก็ยังพยายามหาอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพื้น2ทางสวัสดีครับ